บ้านสวนที่นี่อาจไม่สวยถูกใจทุกคน แต่รับรองว่าราคาโดนใจทุกคนแน่นอน เป็นบ้านสร้างใหม่มือหนึ่งพร้อมเข้าอยู่เลย จบที่ 1,690,000 บาท เนื้อที่ได้1ไร่เลยจัดเต็มโล่งๆกว้างๆในราคานี้ฟังไม่ผิดครับ มีทั้งหมด 10 หลัง แต่ไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 4 หลัง จบ 10 หลังไม่สร้างเพิ่มแล้วหมดก็แค่อดครับผม สวัสดีครับผมยศจากช่องเหยี่ยวที่ดินครับ วันนี้จะพามานำเสนอบ้านสวยๆเลยเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งจัดสวนให้เสร็จเลย น้ำไหลไฟติดติดถนนสาธารณะโฉนดคุดแดงพร้อมเข้าอยู่ครับผม อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจาก CJ 7 โรงพยาบาลปั๊มปตทเพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้น บรรยากาศพื้นที่เป็นแบบโล่งๆ มีบ่อน้ำหนึ่งเน้นธรรมชาติไม่อึดอัดวุ่นวายครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นชั้นเดียวขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ครัว 1 โถง 1 ลานจอดรถ ในพื้นที่เต็มขนาด 1 ไร่เนี่ยเราจะปูหญ้าให้เกือบทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี pattern เป็นแบบนี้เลยครับผมมีบ่อน้ำหนึ่งมีศาลากลางบ่อน้ำเอาไว้ให้นั่งชิลๆแบบในคลิปเลย ให้อีกหนึ่งทำเป็นลานสวนหย่อมพร้อมกับน้ำตกไหลชิลๆเย็นๆสบายๆแบบนี้ให้อีกหนึ่งแต่ถ้าใครไม่อยากได้น้ำตกหรือไม่อยากได้ศาลาสามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นโปรโมชั่นได้ ฉันไม่ชอบศาลาทรงนี้เลยเดี๋ยวฉันสร้างเองเอางี้ลาดคอนกรีตหน้าบ้านเอาไว้ทางเข้ารถสะดวกสะดวกก็สามารถคุยกันได้ ให้สิ่งที่ทดแทนกันมีมูลค่าเท่าๆกันอันนี้คุยกันได้ ไม่ใช่เอาบ้านเล็กอีกหนึ่งหลัง อันนี้ก็ไม่ใช่ ไปดูในตัวบ้านกันครับผมเข้ามาโถงแรกก็จะเจอห้องนอน 2 ห้องอยู่ทางด้านซ้าย ถัดเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำกับห้องครัว มีฝ้าหลุมไฟติดไว้ให้พร้อมสวิตช์ปลั๊กชัดเจนครับผมนี่ก็จะเป็นโซนห้องโถงที่เห็นออกมาด้านหน้าบ้านเห็นไหม safety cut เบรกเกอร์มีให้พร้อม จะเน้นเป็นแบบโล่งแสงลอดเข้าได้ทั่วบ้านเลยนะครับ จะเป็นทรงเน้นกินลมชมวิวง่ายๆ สไตล์บ้านทุ่งเลยครับ ห้องน้ำบิวแบบนี้แยกโซนเปียกโซนแห้งสุขภัณฑ์พร้อม ห้องครัวก็บิวแบบนี้เลย หลังบ้านก็จะโล่งๆ พื้นที่ก็เหลือๆรั้วบอกแล้วล้อมหมดเลยทุกด้าน หน้าบ้านก็ทำประตูพร้อมรั้วปูนตีระแนงขึ้นมาสวยๆ บรรยากาศแบบนี้หน้าโครงการนะครับจะเป็นถนนลาดยาง แต่ว่าหน้าบ้านจะเป็นถนนหินคลุกเป็นถนนสาธารณะแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมคำถามยอดฮิตกู้ได้ไหมกู้ได้ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งคือหลักๆการกู้จะดูอยู่2ส่วนคือตัวทรัพย์และตัวผู้กู้ อันนี้ถ้าใครอยากจะยื่นกู้แนะนำให้โทรครับเพราะว่าข้อมูลแต่ละคนไม่เหมือนกัน แนะนำให้โทรจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่า ก็อย่างที่บอกครับผมไม่ต้องรีบครับมี 10 หลังเหลืออยู่แค่ 4 หลัง ใครพลาดแล้วก็คือหมด แนะนำสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ และไม่อยากพลาดโทรมาเลยแทนการพิมพ์สนใจ เพราะว่าทีมงานอาจจะตอบไม่ทัน โทรมาเลยครับ 0805635394 หรือว่า 0929799145 เหยี่ยวที่ดินครับผม